คุณเชื่อไหมว่าคลิปเนี้ยผมอัดเสียงมาห่วยมาก ห่วยยังไงอะเหรอ มา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง มาเริ่มต้นมาจากว่าผมเนี่ยลืมเสียบสายไมค์เนี่ยเข้ากับกล้องเนาะ เสียงก็เลยเป็นลักษณะนี้
ผมลืมเสียบสาย สวัสดี เราลืมเสียบสาย
เป็นไง เสียงไม่ชัด คราวนี้ด้วยความเจ๋งของไมค์ที่ผมลืมเสียบสายเนี่ย มันมีชื่อว่า Zoom M3 ความเจ๋งของมันคือมันสามารถ Record Memory ได้ในตัว ไม่ว่าเราจะลืมเสียบสายไป แค่เรากดอัดเนี่ย มันก็ Record เข้าใน Memory แล้วเราก็เอาเสียงมาไป จริงๆปัญหาหลักของคนทำวิดีโอเนี่ยก็คือเสียงไม่ดีใช่ไหม บางคนลืมเสียบสายเข้ากับกล้อง บางคนเสียบรูผิดไปเสียบหูฟัง แล้วก็ปัญหาที่ควบคุมไม่ได้ เช่น เสียงดังมาก ไมค์แตกเราปรับ gain ไม่เหมาะสมสำหรับการอัดเสียงนั้นๆ เช่นไปอัดสัมภาษณ์ตรงไลฟ์คอนเสิร์ตหรือไปทำคอนเทนต์ที่มีเสียงแตรรถบีบตลอดเวลา หรือแบบเสียงรถยนต์ที่วิ่งกันดังมากเนี่ย มันจะทำให้เกิดการ clipping นะ เราควบคุม gain ได้ไม่ดีพอ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาทำให้คลิปวิดีโอนะดูไม่น่าฟังเลย แต่ถ้าเราไปอัดในที่ที่เสียงเบามากนะ เราปรับ gain ได้น้อย น้อยก็จะเข้ามาเยอะ กับอีกหลักก็คือเสียงลมเข้า หลายๆ คนอาจจะไม่รู้ว่าเสียงลมเข้าเนี่ย เราต้องแก้ปัญหายังไง ลดยังไง ตัวนี้ Zoom M3 เนี่ยก็จะตอบโจทย์ได้ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง 32 bit float ไมค์ที่มี 32 bit float เนี่ย ข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหม เขาจะไม่มี volume gain มาให้นะ สามารถไปเพิ่มทีหลังได้หรือว่าลด แค่กดอัด โอเค ทิมมาประมาณนี้เนาะ เสียงน้อยจะเป็นเสียงเครื่องบิน หรือเสียงคอนเสิร์ต หรือว่าเป็นเสียงเบามากๆเนี่ย เราก็สามารถมา edit ได้ เพราะว่ามันมีระบบอัดเสียงมาที่ bitrate ที่ 32 bit float ย้ำนะ 32 bit float เนี่ยเป็นเทคโนโลยีนะครับที่ฝังมาใน microphone เนี่ยรุ่นใหม่ๆ หมดแล้วนะครับ เราสามารถไป edit ได้ ไม่ว่าเราจะอัดเสียงคอนเสิร์ตที่แบบดังมากๆจนไมค์เนี่ยคลิปไปแล้ว สัญญาณไมค์ในคลิปแล้ว เราไม่ต้องกลัวนะ เรามาลดได้ทีหลังไม่แตกนะครับ แต่ถ้าเป็นไมค์ 16 บิตหรือ 24 บิตเนี่ย ไม่ว่าจะเจอเสียงแตกดังแค่ไหนเนี่ย พอเราลดปุ๊บ เสียงมันก็ยังแตกนะครับ แตกอยู่บนค่ำแค่มันเบาลงเนาะ ก็คือง่ายๆ ตั้งไมค์ปุ๊บ ไม่ต้องคิดอะไรมากอัดได้เลย Run and Gun Zoom M3 เนี่ยเป็นไมค์แบบ shotgun นะครับ ซึ่งเขาเก็บเสียงมาแบบ mid side นะฮะ เสียง mid เนี่ยก็คือเสียงตรงกลางเนี่ย ตรงกลางของวิดีโอเนี่ย side ก็จะคือด้านข้างนะครับ สามารถปรับได้ว่าจะให้ side เนี่ยกว้างเท่าไหร่นะครับ 90 องศา 120 องศา แต่ถ้ากด off เนี่ยก็คืออัดเสียงเป็น mono เสียงเป็น mono ก็คือทุกอย่างเท่ากัน โหมดสเตอริโอที่ผม love มาก เอ้ย เราสามารถดีไซน์เพื่ออัด band จะขยายภาพให้มันกว้างขึ้นอีก แทนที่ไมค์แบบเดิมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น mono หรือสเตอริโอแบบ LR เนี่ย ลูกเล่นมันก็เดิมๆนะ sound มันก็จะเดิมๆ แต่ถ้าเรามี mid side เนี่ย เราขยายความกว้างได้เนี่ย แล้วเราอัด live session แบบใช้ไมค์ตัวเดียวเนี่ย จบงานได้เหมือนกันนะ ตัวนี้สามารถ low cut ได้ที่ 120 เฮิรตซ์ก็คือสามารถตัดเสียงลม เสียง noise รบกวนไปได้นะฮะ บางทีเราไปอัดตาม outdoor เนี่ยมันจะมีเสียงลม เสียงรถยนต์วิ่งบนทางด่วนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไอความถี่ที่ 120 เฮิรตซ์เนี่ยที่เราไม่สามารถจัดการได้ในไมค์ปกติตัวนี้ก็จะมี low cut เข้ามาให้นะ Zoom M3 หรือ M3 เนี่ยสามารถอัดได้ที่ sample rate 48 กิโลเฮิรตซ์โดยเขาเคลมว่าเขาใช้ converter แบบ Dual Analog to Digital Converter ส่วน Polar Pattern ของไมค์นะครับ ในฝั่งของ Mid เนี่ยจะเก็บมาแบบ Super Cardioid นะครับ ก็คือทิ่มมาแรงๆเลยนะ ส่วน side เนี่ยเก็บมาแบบ Figure 8 นะครับ หรือ Bidirectional ตัว Mid เนี่ยมีค่า Max SPL ที่ 133 dB SPL นะ ส่วนตัว side เนี่ยจะเป็น 119 dB SPL ตัวนี้สามารถใช้เป็นไมค์ USB ได้นะครับ ไม่ว่าจะใช้กับ Android หรือ iPhone เนี่ยก็สามารถเสียบเข้าได้เลยนะครับ แปลงเป็นไมค์ USB ก็สะดวกดีนะ อีกอย่างคือน้ำหนักมันค่อนข้างที่จะเบามากๆ เบาเลยอะ่ะ คือถือกล้องปกติ ไมค์กล้องเนี่ยมันต้องหนักอยู่แล้ว อันนี้คือเสียบปุ๊บ เฮ้ย มันเพิ่มมาแล้วเหรอ น้ำหนักคือเบามากๆ ตอบโจทย์สำหรับคนใช้กล้องด้วยอะผมว่านะ เพราะเราต้องถือเป็นระยะเวลานานเนาะ ใน body ของมันเนี่ยก็จะมีไฟแสดงสถานะเนาะ ก็จะมีเขียวกับแดงเป็นต้น เช่นถ้าอยู่ในโหมด Recording เนี่ย ไฟก็จะเป็นสีแดงนะ ถ้าโหมด Playback หรือโหมด Standby เนี่ย ไฟจะเป็นสีเขียว แล้วก็จะมี Low Cut นะครับ สามารถกดได้นะครับ เปิดปิดที่ 120 เฮิรตซ์นะครับ Low Cut ที่ 120 เฮิรตซ์ในตัวของมันนะครับ ใช้ถ่าน AA 2 ก้อน อีกข้อหนึ่งที่เจ๋งมากๆ คือ Zoom เนี่ยเขาผลิตแอปสำหรับเจ้าตัวนี้เลย Zoom M3 ชื่อว่า M3 Edit and Play นะฮะ สามารถไปดึงไฟล์ที่เรา record ผ่าน Memory เนี่ย ดึงออกไปใช้งานต่อแปลงไฟล์ได้ แล้วก็ปรับค่า setting ต่างๆ ว่าจะให้ไมค์เนี่ยมัน turn off auto หรือปรับค่า record ว่าจะใช้ไฟล์อะไรมี MP3 กับ Wave ใส่ Memory สูงสุดได้1 TB นะครับ เป็นแบบ Micro SD นะฮะ ส่วนเสียงในคลิปนี้เป็นเสียงจาก Zoom M3 หรือ Zoom M3 นะ เสียงก็ชัดแจ๋วนะ จริงๆผมตั้งเนี่ย จิ้มมาที่ปากผมไม่ได้ปรับเลเวลเนาะ ก็เสียงออกมาค่อนข้างดีทีเดียว หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายคนที่กำลังมองหาไมค์รุ่นใหม่ ใช้ผ่าน iPad Tablet หรือสมาร์ทโฟนเนี่ยก็ถือว่าสะดวกนะ ด้านข้างเนี่ยมันจะมีรูสำหรับเสียบหูฟังสำหรับเช็คด้วย บางทีเนี่ยเราไม่รู้ว่าเสียงที่เราอัดมาเนี่ยมันเสียงเป็นยังไง เสียงอู้ไปแหลมไปไหม แล้วก็ใส่หูฟังเพื่อเช็คได้เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้นะครับผมคงต้องลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไป จับจ่ายใช้สอยกันได้นะ ผมคิดว่าไมค์ตัวนี้โคตรโดนโคตรได้ แล้วเจอกัน